ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ ในคัมภีร์อรรถกถามีกล่าวว่า อานุภาพพระปริตรคุ้มครองผู้สวดได้ เช่นเรื่องที่กล่าวว่าพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกยูงทอง พระองค์ได้หมั่นสาธยายโมระปริตร ที่กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นประจำ ทำให้แคล้วคลาดจากบ่วงที่นายพรานดักไว้ นอกจากนี้ในคัมภีร์อรรถกถาอีกคัมภีร์ได้แต่งไว้ว่า ในสมัยพุทธกาลมีภิกขุ500รูปไปเจริญภาวนาในป่า ได้ถูกเทวดารบกวนจนกระทั่งปฏิบัติธรรมไม่ได้ ต้องเดินทางกลับเมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเมตตสูตรซึ่งกล่าวถึงการเจริญเมตตา ครั้งภิกขุเหล่านั้นหมั่นเจริญเมตตาภาวนา เทวดาจึงมีไมตรีจิตตอบด้วย และช่วยพิทักษ์คุ้มครองให้ภิกขุหมู่นั้นปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก ในคัมภีร์อรรถกถาเล่มอื่นมีกล่าวว่า อานุภาพพระปริตรสามารถคุ้มครองผู้ฟังได้ โดยแต่งไว้ว่า ในสมัยพุทธกาลเมื่อเมืองเวสาลีประสบภัย3อย่าง คือความอดอยากแร้นแค้น การเบียดเบียนจากอมนุษย์ และการแพร่ของโรคระบาด พระพุทธเจ้าได้รับนิมนต์เสด็จไปโปรด พระองค์รับสั่งให้พระอานนท์สวดรัตนปริตร ที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย ภัยดังกล่าวในเมืองนั้นจึงได้สงบลง นอกจากนี้ในอรรถกถาอีกคัมภีร์หนึ่งแต่งไว้ว่า ในสมัยพุทธกาลมีเด็กคนหนึ่งจะถูกยักษ์จับกินภายใน7วัน พระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้ภิกขุสวดพระปริตรตลอด7คืน และพระองค์ได้เสด็จไปสวดด้วยพระองค์เองในคืนที่8เด็กนั้นก็สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติของอมนุษย์นั้นได้ หมายเหตุผู้รวบรวม บทสวดมนต์ที่แต่งขึ้นใหม่ เป็นเหตุให้ขัดแย้งต่อภาษิตและบัญญัติของพระศาสดา ที่ห้ามภิกขุบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนสิ่งที่พระองค์บัญญัติ และพระองค์ก็ไม่ให้สนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่ เพราะเมื่อมีการบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนสิ่งที่พระองค์บัญญัติ และการไปสนใจศึกษาคำแต่งใหม่ จะเป็นเหตุให้คำสอนของตถาคตสูญสิ้นไป นอกจากนี้ได้ตรัสโทษของการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาษิตไว้และไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตได้ภาษิตไว้และได้บัญญัติไว้นั้น ย่อมทำมหาชนให้หมดความสุข เป็นไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน คนนั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และชื่อว่าทำสัจธรรมของพระองค์ให้อันตรธานไป คัมภีร์อรรถกถาที่อธิบายวินัยปิฎก สุตตันตปิฎก และอภิธรรมปิฎกที่ใช้กันในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นคัมภีร์ที่รจนาโดยพระพุทธโฆสะ และในบางส่วนซึ่งมีเป็นส่วนน้อย ก็ปรากฏว่ามีภิกขุรูปอื่นร่วมรจนาด้วย โดยการนำเนื้อหาในมหาอรรถกถา กุรุนทีอรรถกถา และมหาปัจจรีอรรถกถา ที่เป็นภาษาสิงหลมาเรียบเรียงแต่งใหม่เป็นภาษามคธ เมื่อประมาณพุทธศักราช 956 ซึ่งอยู่ในช่วงของการสังคายนาครั้งที่ 6 เกิดเป็นอรรถกถารุ่นใหม่ที่ใช้กันในปัจจุบัน รวมถึงหนังสือวิสุทธิมรรคด้วย ส่วนอรรถกถาของขุททกปาฐะ และสุตตนิบาตในขุททกนิกาย ชาดกในขุททกนิกาย ธรรมบทในขุททกนิกาย ที่อ้างอิงในหนังสือเล่มนี้ ก็ล้วนแต่ถูกรจนาโดยพระพุทธโฆสะเช่นกัน ส่วนอรรถกถาของอัปปทานในขุททกนิกาย ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นผู้รจนา